เรียบร้อยนะครับ โต๊ะพับ สวัสดีครับ โต๊ะพับนะครับ rear window foldable camping เอาไว้ camping นะครับ ก็อยู่กับรถสิงห์ลุยทุ่งนะครับ ทีนี้มาดูกลไกนะครับ ว่าครั้งที่แล้วผมรีวิวไปว่า โต๊ะพับนี้เอาไป camping ทำเป็นโต๊ะ ทำอาหารชงกาแฟก็บอกว่ามันจะอันตราย เวลาที่ รถคันอื่นวิ่งมาเนี่ย มันอาจจะหลุดมาแล้วก็อุบัติเหตุชนได้นะครับ มาดูนะครับว่ามันจะหลุดไหมนะครับ นี่นะครับ ตัว กรตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเดือยจิ้มลงไปในรูนะครับ เมื่อมันถึงรูของมัน ตัวสปริงก็จะกดให้เดือยลงไป มาดูข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเรายกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันไม่ลงรูใช่ไหมครับ มันจะลงรูเห็นไหมครับ ตอนที่เรากด ตัวโต๊ะเข้าไป มันก็จะลงไปโดยอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วมันจะออกมาได้ไหมไม่ได้ เพราะมันมีสปริงกดอยู่นะครับ ดึงยังไงก็ยังไม่ออก เราอยากจะดึงให้มันออกก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่าเดือยมันทิ่มลงไป เพราะฉะนั้นโต๊ะตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เป็นสากลที่เขาทำกันนะครับนี่นะครับ ลองมาดูงานใกล้ๆด้วยนะครับ ว่าดูสีที่เราทำนะครับ เห็นไหมครับ สีโต๊ะที่ทำนะครับสแตนเลสนะครับ เราใช้เป็นน็อตสแตนเลสตัวน็อตตัวเมียก็ใช้เป็นหัวยางนะครับ เป็นตัวล็อกนะครับกันคายด้านในก็เหมือนกันเห็นไหมครับสแตนเลสนะครับ ก็งานที่ทำทั้งหมดนี้ก็คือเป็นงาน CNC ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำให้ลูกค้านะครับบาบานะครับ ก็เป็นรีสอร์ทอยู่ที่เกาะพระทองนะครับโต๊ะครับสำหรับ camping นะครับ ก็ทำอาหาร cooking ตอนเช้าทำกาแฟอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับอีแต๋นฟอร์ยูครับสวัสดีครับ